อันนี้จะความเวทีเครื่องเสียงหาศิลปิน ไปกี่มดก่อนมันแก้
กินกินกิน หนูอย่าเล่นสิลูก
เขาเรียกตัวนั่นไหม เขาเรียกตัวนั่นแม่ข่อยว่ามัน
ตอนนี้เพิ่นกำลังเคลียร์คนละค่ะเมื่อกี้ยังบ่เคลียร์
เขาเรียกตัวนั่น
ว้ายพี่อิงมาแล้ววันนี้ หืม หืม
เขามาแล้วไอ้ปืน
หืม หืม ไปหน่อยว่าซะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพาไป กินน้ำก่อนอ่ะ หนูอิ่มแล้วเหรอ หนูเพิ่งกินแหละ ก็เลยไม่ค่อยหิวใช่ไหม แม่พับเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้ปัดออกโอเค ให้ลูกอ่ะ แม่พาไปหาพี่อิง เรียกอิงเร็วนะเห็นอิงยังอ่ะ เห็นอิงยัง อืม อ่ะไป กินน้ำก่อนแม่พาไป
มายังค่ะเจ๊คนละวงค่ะ
ไป เฮ้ย เฮ้ย อ๋อปิดแล้วปิดแล้ว นี่ค่ะ อุจจะไป
คิดถึงจังเลยเหมือนไม่เจอกันนาน
ใส่แบบนี้ด้วยชอบเอาทัวร์มาลงเขาตลอดเลย
ไม่ใช่ตัวธรรมดานะตัวสองชั้น
ทัวร์มาก็ดังได้ล่ะเขาก็รู้จักมาเดี่ยวเบิดบ้านเบิดเมียงได้ล่ะ
ได้แล้วครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้
มีที่จอดเครื่องบินหรือเปล่า
เอาหา
มาเลยค่ะ ว้าวอลิส โอ้
ตาอีกนะ
โอ้คุณป้ามีอะไรมาให้อีกแล้ว สวัสดีค่ะ
ของมึงอย่างนี้เหรอหนูตานี้
อย่าไปงานอย่าไปงานน้องอย่าไปงานน้อง เปลี่ยนเลือกกันนะ แลกกันไหมแลกกันไหม
สวัสดีค่ะ อืม
แอะ
อืม
นม
อืม โอ้เยอะเลย อืม
อันอีหยังนี่
อืม
อันอีหยังนี่ กำข้อเสียเหรอ
ว้าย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 โดนพี่หญิงลูกโดนพี่หญิง ชอบไหมคะ
แล้ว
อ่าเหมือน
อุบัติเหตุแล้ว ถ้าสิเกิดอุบัติเหตุแล้วนะ
อืม อลิสลงมาเร็วลงมา ลงมา ลงมาก่อนนะพี่หญิงทำงานพี่หมอนทำงาน มา เอาไปวางไว้มิกเร็ว เอาไปเก็บไว้มิกก่อนเร็ว เดี๋ยวหาย
ชอบไหมคะ
ชอบไหมชอบไหมตอบป้าก่อน
ชอบไหมคะ
ชอบ
เดี๋ยวซื้อมาฝากใหม่นะคะ โอเคไหมเอาตัวใหญ่ๆเลย
เอาไง เอาใจหลาย
ใจหลาย
เอาไม่เอาไปเก็บเหรอ จะถือไปด้วยเหรอ
คนกับของเล่นของเล่นใหญ่กว่าไหม
เดี๋ยวจะเอารถเข็นน้องแบบว่ามีน้องเข็นเนาะ อันนี้ชอบ
รถอีกแล้ว
ว้าวรีบไปดูเร็ว ไปลุงกับป้าเร็ว
ขอบคุณครับ
ถือไว้ถือไว้ดีๆ เอาไปไว้มิกไหม
ไอ้การใช้ไหม อุ้ยชอบใจใหญ่เลย เดี๋ยวยายซื้อมาฝากใหม่นะ
เอาไปไว้มิกไหมเดี๋ยวหาย เอาไปฝากป้าไว้เร็ว ไปไว้ข้างบนนู่นเร็ว เอา โอ้ตุ๊ตื้อเลยโอ้สวัสดีค่ะอลิสจ๋าลูก จ้าสวยเร็วจ้าสวย
จำได้ไหมคุณยายวัดพระราชก็ไป
จ้า จ้าพูดดีๆพูดดีๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เด็กกวน
ไฮไฟหน่อยลูกไฮไฟหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเร็ว ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ วันนะกอดเอิกล่ะ
เต้นแข่งกับพี่เงาะ
ให้คุณยายถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ ได้ เอาได้ เอาได้ก็ยืนให้ถ่ายหน่อยนะคะ โอเค ลูกอ่ะยิ้มหวาน มองกล้องยิ้มหวานเร็ว กล้องทางนี้ลูก นี่นี่กล้องอยู่กับคุณลุงนี่ โอเค เยี่ยมมาก เก่งมากลูก <laughs> เออเก่งมากค่ะ
ตามีตุ๊กตาบาร์บี้ใส่ชุดด้วย
อ่ะแม่ถือหน่อยอะค่ะ แม่บอกให้เอาไปไว้มิกหนูไม่เอาไปไว้อ่ะโหแม่ถือหน่อย <laughs> เอาไปไว้มิกไม่ได้เหรอ ป้าเอาพัดลมมายัง
เอาไว้ไม่ได้เลย
อ่า
โอ้ยไม่ได้เลยเหรอ
เอาไปเก็บได้ไหม เก็บได้ไหม <laughs> โอเคไม่เก็บก็ได้ถือให้
เดี๋ยวให้ไอ้กันใช้ข้าวไปแล้วมึงจะได้ แล้วควรไล่ข้าวไปแน่ ที่มาเดียว มันก็วนเหมือน HD หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
อย่าบอกนะ ว่าจะมีแมง
แกง ทำไมจริงๆเกมต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ตอนนี้เขาอยู่หนองบัวลำพูนะคะ อำเภอศรีบุญเรืองค่ะ บัตรหน้างาน140เลยค่ะ
วงสอง สองทุ่มครึ่ง
เอามาตามไม่ได้เขาเราผู้จัดการค่ะ
สองทุ่มครึ่งแล้วไป
มาตรฐาน
มาตรฐาน สองทุ่มครึ่งแล้ว
ต้องมีอะไรตัก ตักดิน
ซ้อมกันเงาซีหน่อย
ว้ายมาอย่างงงงงานจะของว่าไปเนี่ยเอามานี่เลยเมื่อคืนบ่ไปงานอยู่วงนึงเลยแหม บ่แม่นมันวางใจคู่บ่ข่อยคู่ว่าเจ้าอยู่หันข่อยเลยบ่ไปว่าซั่น ป้า อย่าหาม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  บ่ ป้า เจ้าของอยู่ บ่แม่น
ไปว่องนั่นแม่ไทยเบิดมือได้ขึ้น4,000วิวเนาะ ก็ไปเร็ว
เอาพวกนี้เลย
วงนี้ต้อง25,000ครับ
บ่แม่นเมื่อคืนนี่แหมเมื่อคืนนี่แหมธุระแหมธุระ เมื่อคืนเจ้าของเล่นแหม เมื่อคืนเจ้าของเล่นพักเล่มนี่แหมมือนี่เจ้าของพักเล่มเจ้าของ
เจ้าเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วเมื่อคืนนี่เจ้าต้องไปดูแลเอง
เกี่ยวกันดอกผู้จัดการ เดี๋ยวเสียง ไปรับเดี๋ยวว่า
เดียวเป็นอาหารพ่อจ้า
ฉันไม่ได้เต้นหนาห้ามเด้อฉันไปถ่ายคลิปคือกัน
ทั้งพยาบาลทั้งกำนันมูลเอเรียอยู่หน้าเวทีเมื่อคืนนี่ก็มีเปียว ทั้งสตร
ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ต้องฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ เดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้าแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ